ตอนเซ็ตชุดสัตว์
อ้าย
แก ไม่มีทางหนีรอดได้หรอก ฮะเฮ้ยใครอะ
ห้ามแต่ต้องเด็กคนนั้นนะ
แมงเม่าบินเข้ากองไฟจะชัดเลยอีเกิลแมนไม่มีรอดแน่
ย่า ยี่
เฮ้ย ลม อ้าวโอ้โหฝ่ายลุมโดนอัดว้า
อื้อหือ
โนบิตะ
จะ
โนบิตะ
อ้าว
อ๋อ
นี่โนบิตะแม่เรียกไม่ยอมตอบเลยแล้วนี่ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
ดูจบแล้วจะไปทำฮะ
งั้นก็รีบไปทำซะ เดี๋ยวก็ดูรายการอื่นต่อไม่ต้องทำกันพอดีเลย
อ้าวแม่ โอ้
นี่เนี่ย
แม่อารมณ์เสียเลยแฮะ
ก็บอกให้ทำแล้วนายอยากจะไม่รีบไปทำเองนี่นะ
อะไรเนี่ยนายก็นั่งดูอยู่กับฉันไม่ใช่ยังไง
เอ๊ะ ฉันหมายถึงนายแต่หากเล่าอย่ามาพานใส่ฉันได้ไหมเล่า
เฮ้ยคิดไม่ออกเลย
ก็พยายามคิดหน่อยเด้
คิดยังไงมันก็ทำไม่ได้อ่ะ
เป็นอะไรอีกล่ะฮะ
คิดต่อไปก็ทำไม่ได้อยู่ดีนี่นะ
เรื่องแบบนี้ทำไมที่ได้มั่นใจจังเลยแล้วจะทำยังไงล่ะ
ไปถามชิซุกะดีกว่า
เดี๋ยวก่อนดิโนบิตะเฮ้ยทีเรื่องนี้แล้วมันเร็วชะมัดเลยนะแหมว่าจะให้ยืมเซ็ตชุดกระต่ายสักหน่อย
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นผู้พิทักษ์ธรรมะดีกว่านะโนบิตะมาเล่นด้วยกันดิมา
อะไรเหรอ
อยากเล่นปะ ฉันจะเป็นผู้พิทักษ์อีเกิลแมนนะส่วนพวกแกก็เป็น
โอ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยอะไรกัน
ตัวร้ายกันแล้วกันหน้าตาแบบเนี้ย
อะไรกันล่ะ
เล่า อะไรอ่ะ
เอาละจะจัดการใครก่อนดีนะ
อะไรกันเล่นแค่นี้เองอะเหรอ
ทำไมมีปัญหาอะไรฮะนี่ไง
อ๋อเปล่า
ใคร
ไปดีกว่า
แฮ่ฉันเก่งสุด
เฮ้ย
ไปสั้นกันอยู่ไหนหมดนะ
เฮ้ยยังไงดีล่ะเนี่ยเฮ้ยฉันแย่แน่ โดราเอมอนอยู่ที่ไหนเนาะ
จะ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  จะ
โดราเอมอน
โนบิตะฉันมาช่วยแล้ว
นายรู้ได้ยังไงว่าฉันกำลังแย่อยู่น่ะ
เพราะเซ็ตชุดกระต่ายนี่ไงมีเรื่องอะไรก็ได้ยินหมดนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
นี่ไงชุดกระต่ายถ้าใส่เดี่ยวไว้หูจะได้ยินไกลเลยแล้วก็วิ่งได้เร็วด้วยนะ
โอ้ยดีจังเลยแต่ว่าถ้าใจแอนมาเจอเข้าฉันจะหนียังไงล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ใช้นี่สิเซ็ตชุดแมว มันช่วยให้ปีนได้เหมือนแมวเลยล่ะ
เหรอ เฮ้ยยอดไปเลย
นี่เบี้ยวเบี้ยวฮ่า
เมียว เมียว เมียว
ฮ่า
เมียวอ้าว
นี่จับโจรได้แล้วเจ้าวายร้ายหนีไม่รอดหรอก
ช่วยด้วยช่วยด้วยโดราเอมอนช่วยสเนโอหน่อยได้มา
ฮ่านี่เซ็ตชุดสิงโต คราวนี้ลองคำรามดูสิ
เสร็จฉันแล้ววายง่ายสิงโตเหรอช่วยด้วยแม่จ๋า
อ๋อโนบิตะเองเหรอขอบใจนะ
ใช่แจ๋วไหมล่ะ
แล้วไม่มีชุดแบบนั้นให้ฉันใส่บ้างเหรอ
นี่เลยเซ็ตชุดลิง
เย้สบายดีจังเลยฉันชอบลิง เจี๊ยบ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 
นี่นะจับได้แล้วเจ้าวายร้ายหนีไม่พ้นหรอก
ช่วยด้วย
ใจแอนรังแกคนอื่นอีกแล้ว
เอ้ยอะไรเนี่ยฮะอ้อยอะไรอะไรอะไรเอ้ยไอ้โนบิตะเองเหรอปล่อยฉันลงไปเดี๋ยวนี้นะหน่อยเดี๋ยวชกให้ปล่อยบอกให้ปล่อย
ก็เลิกเล่นแบบนี้สักทีสิไม่งั้นฉันไม่ปล่อยหรอกจริงๆนะจะบอกให้
ปล่อยนะปล่อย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  เอาเลิกก็เลิกดิโถ่เอ้ย
นี่ เรามาเล่นเป็นสัตว์กันดีกว่าเอามา
โอ้มีหลายอย่างด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ชะเหม็นหน้าเล่นเลย
เอาอันนี้ดีกว่านะอันนี้ดีแล้วสวยจังเลย
ชิซุกะนั่นมันไม่ได้เอาไว้พันคอนะ
ดีจังเลยนะเหมือนเป็นกระรอกจริงๆด้วยล่ะ
ส่วนฉันก็เป็นจิงโจ้ด้วยล่ะเด้งดึงกระโดดดึงดึง
ฉันน่ะเป็นทานุกิละจะแปลงร่างได้จริงๆหรือเปล่าอ่ะ
เด้อใส่ชุดเป็นทานุกีเหรอหน้าตาก็เหมือนเดิมนั่นแหละโธ่
อ๋อ นายไม่ใส่อะไรเลยก็ยังเหมือนกอริลลาอยู่แล้วเฮ้ย
ว่าไงนะนี่
เอาก็ฉันพูดความจริงนี่นะ
ไอ้เอาชุดมาให้ฉันใส่บ้างได้แล้ว
อ๋อได้สิเลือกเอาเองกันแล้วกันนะเจ้ย อย่านะอย่าใจเอ็นอย่านะ
รู้สึกมีพลังมากขึ้นเยอะเลยฮะดีมาก
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ย
ฟาดหาง สนุกดีหางจระเข้นี่แรงเยอะดีจริงๆจระเข้ฟาดหางป้าบฮ่าฮ่าป้าบ
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นไงล่ะฉันเก่งที่สุดเลยเห็นเปล่าเอา ทุกคนหายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เย้ ดีจังเลยบินได้ด้วย
ไอ้เป็นนกกันไปหมดแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันเล่นบ้างดิ
คราวนี้มาเป็นนกกันเถอะนะ
ดีจังเลยนะสนุกจัง
บินได้
ถ้าไม่ให้เล่นด้วยถ้าลงมาฉันจะซัดให้หมดทุกคนเลยนะคอยดูดิเฮ้ย
พูดแบบนี้อีกแล้วเหรอใจแอนเอาไงดีอะ
ช่วยไม่ได้แฮะคงต้องหาอะไรให้แทนแล้วไม่งั้นเราแย่แน่
ทันทันฉันคืออีเกิลแมน ทันทันทัน หาละพวกเราไปที่ป่าอีกากันเลยดีกว่าไปจัดการกับพวกวายร้ายกันเหมือนในการ์ตูน
ที่นั่นน่ะมีแต่อีกาจริงๆไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิพวกวายร้ายนั่นน่ะมีแต่ในทีวีเท่านั้นหรอก
ฉันรู้หรอกนะพวกแกมันขี้ขลาดไม่กล้าไปต่างหากใช่เปล่าใช่ไหมคนเดียวก็ได้แบบเนี้ย
อ้าวไปแล้วเหรอ
อ้าวไปซะละ
ไอ้พวกวายร้ายออกมาซะดีๆนะออกมาซัดซะ ว้ายช่วยด้วยว้ายการไล่จิกว้ายมันฝูงอะไรไล่จิกใจร้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไปไปไปฉันคืออีเกิลแมนนะ
โอ้
ว้าย
แล้วใจแ
ไม่เอาแล้วไม่เป็นอีเกิลแมนแล้ว
ยน